เชฟโรเลตแคปเปิดได้ปี สองพันสิบเจ็ด งบ สองแสน เงินสด ใครพอมีกำลังมาจัดเลย รถปีใหม่ไม่น้อย ราคาดีแบบนี้ มาที่ป๋ายะบ้านท่าป๋ายะจัดให้ครับพี่น้อง ทักทายกันเด้อ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปรอยใจดีมื้อนี้มาแรงแน่พี่น้องครับ อากาศกะเย็นๆทางสระแก้วนะครับ ช่วงกลางวันก็โอบเอา คือจังเตาโอบเตาห่อนเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ้านพี่น้องอากาศสภาพเป็นจังไดเป็นคือห่อนเอาคือทางสระแก้วบอทางสระแก้วนี่สุกแผ่นดินหนีแล้วพี่น้องห่อนแห้งครับพี่น้องครับ มาว่าพื้นรถมาใหม่คันนี้เชฟโรเลตปี สองพันสิบเจ็ด สีเขียวพญานาค สีเขียวคาบแก้ว สีเขียวคาบเงินคาบทอง สีเขียวเหนียวซับ สีเขียวมหาเฮง สีเขียวโชค สีเขียวลาภนะครับ จัดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปหนึ่งคันนะ คันนี้ยางใช้ได้ แม็กเป็นแม็กของเชฟโรเลตโดยตรงนะครับ อยากได้แม็กซิ่งบ่ อันนี้รถรถเสี่ยยะเองรถป๋ายะเองป๋าบ่ค่อยมีตังค์นะครับพี่น้องครับ เอาจังสันจังสี่เดี๋ยวราคาพิเศษให้เรากันเนาะพี่น้องเอาไปใส่เองเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งภายนงภายใน นี่สวยกริบ สวยกริบสวยกริบ หัวนงหัวน็อตเดิมหมดประตงประตูแคบเปิดได้ เม็ดองเม็ดอาร์ตสวยงาม หัวเกียร์หกสปีด หัวเกียร์ซิ่ง ไทเทเนียมหล่อๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อป แอล ที นะครับ แอล ที ตัวนี้เชฟนะครับจะมีด้วยกันอยู่สามตัว แอล เอส คือตัว low ตัวต่ำเลย ตัว แอล ที คือตัวท็อป ตัว แอล ที แซด คือตัวท็อปยกสูง แอล ที แซด เซเว่น เซเว่น วัน ก็คือตัวท็อปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ มันหลายสเต็ปขึ้นไปอีกพี่น้องครับเอากันชนท้ายนะครับ ตัวนี้คือตัวท็อปของรุ่นกระบะแคบนะครับ ดากเดิมท้ายเดิม น็อตไม่มีรอยไขรอยแกะ ไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกา ชุดสี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ รถคันนี้สวยงามมาก ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถกระบะน่าใช้นะ ใครที่มองหากระบะปีใหม่ ไม่น้อยๆ ราคาสบายกระเป๋าจับต้องได้ มาเอาคันนี้เลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลจ้ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลจ้ะ แคบเปิดได้นะจ๊ะ ดูสองฝั่งเลย รถเดิมสวยน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว กุญแจเป็นรีโมทจ้ะพี่น้องจ๋าป๋ายะขายรถดีรถสวยให้พี่น้องเท่านั้นจ้ะ รถบดีป๋าบ่ขายพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งห้องเครื่องนะ น็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส ลองแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมหมดสติกเกอร์มอกอยู่ครบจ้ะ เครื่อง สองจุดห้า นะครับผม ดูราแม็ก หก สปีดนะครับผม ตั้งราคาไว้ก่อนไปบวชนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน กลับมาลดให้อีก หนึ่งหมื่น เหลือ สองแสน ห้าหมื่นเก้าพัน สมมุติว่าพี่น้องมีเงินมา สองแสนหนึ่ง สองแสนสอง ที่เหลือพี่น้องสามารถผ่อนนำป๋าได้เด้อป๋าใจดีเดี๋ยวป๋ารับผ่อนให้นะครับพี่น้องครับหรือถ้าคุยจบมองใดนะครับอยากสิเอารถกลับเอาเล่มกลับเลยได้เลยบ่มีปัญหาทักเข้ามาสอบถามมาพูดคุยกันได้พี่น้องจ๋าเอา เอฟ ซี ป๋ายะเป็นกำลังใจให้ป๋ายะพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้รับชมป๋าอยู่จากจังหวัดยังแน่คอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจกันเมื่อนี้ป๋าบ่มีอีหยังสิให้นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ